สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โดนหางเลข คนไม่ดูละคร หยาดทิพย์โดนหางเลขเต็มๆ หลังถูกคนแอนตี้ ไม่ดูละคร ปมเอี่ยวกับพิงกี้ เรียกได้ว่าทำเอาร้อนระอุโซเชียล เมื่อหยาดทิพย์รัชปาล เพื่อนสนิทของพิงกี้เจอดราม่าไม่ออกมาเคลื่อนไหวใดๆ หลังเพื่อนสนิทถูกคุมขังในคดีแชร์ฟอเร็กซ์ชาวเน็ตต่างคอมเมนต์ขอพูดที่ไม่เกี่ยวกับความผิดนะ คือเพื่อนดาราไปไหนหมด ไม่มีเลยสักคน หยาดทิพย์เงียบไปเลย ไม่พูดอะไรสักคำกับเพื่อนรักคุณเลยหรือ และในเวลาต่อมาหยาดทิพย์เคลื่อนไหว หลังพิงกี้ถูกคุมขัง แต่กลับโดนทัวร์ลง ไม่ใยดีเพื่อนสนิท งานนี้เธอโพสต์ระบุข้อความผ่านสื่อ จากกระแสต่างๆ ตอนนี้หยาดรู้เรื่องนี้จากข่าวพร้อมกับทุกๆคน หยาดยังไม่รู้ว่าคดีจะเป็นยังไง ขอเป็นกำลังใจให้ผู้เสียหาย หรือผู้ที่รับความเดือดร้อนทุกคนนะคะ ในฐานะเพื่อนหยาดทุกข์ใจมาก และพยายามติดต่อเพื่อนตลอดที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรก แต่ก็ยังติดต่อไม่ได้จนถึงวันนี้ ไม่มีอะไรที่รู้ได้เลย ได้แต่ส่งข้อความ ให้เขาเข้มแข็งในวันที่อ่อนแอที่สุด ไม่จำเป็นต้องออกมาออกสื่อโซเชียลใดๆ เพราะไม่อยากให้ข่าวมันไปไกลมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ลงโซเชียลไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึกใดๆนะคะ ล่าสุดหยาดทิพย์เปิดปากครั้งแรกหลังโดนหางเลข ถูกคนแอนตี้ไม่ดูละคร ปมเอี่ยวกับพิงกี้สาวิกา งานนี้เธอได้กล่าวว่า จริงๆ หยาดไม่อยากให้มองตรงนั้น และหยาดก็เชื่อว่าแฟนๆละครแยกแยะได้อันไหนผลงานและเรื่องส่วนตัว ในประเด็นนี้หยาดไม่อยากให้โฟกัสมองตรงนั้นจริงๆ เพราะมันไม่เกี่ยวกัน และหยาดก็ออกมาพูดและยืนยันความบริสุทธิ์ใจในพื้นที่ส่วนตัว2รอบแล้วว่าเราไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยจริงๆ เรื่องที่เกี่ยวข้องกันจริงๆคือเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้น กระแสข่าวที่เกิดขึ้นหยาดยืนยันจากปากเลยว่าไม่จริง หยาดอยากให้มองว่าเป็นเรื่องของเพื่อนของหยาด มุมมองของเพื่อนเท่านั้น และไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีความต่างๆเลย ไม่อยากให้โยงไปเกี่ยว และ part ของละครเราทำเต็มที่มาก อยากให้ทุกคนสนุกกับละครจริงๆ ถามว่านอยไหม เรานอยและเครียดมาก 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเครียดมากจริงๆ กระแสข่าวออกมาค่อนข้างเยอะ รวมถึงเอารูปน้องเมย่าไปลง ที่เราเครียดที่สุด ตอนนี้เราเริ่มดีขึ้นแล้ว คือมันมีหลายความรู้สึกจริงๆ อย่างเรื่องของการเป็นเพื่อน ความรู้สึกที่ว่าเรื่องบางเรื่องเราไม่ได้ทำไม่ได้เกี่ยว แต่เราถูกโยง ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว พอดีวันเกิดลูก พอดีด้วยค่ะ มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในครอบครัว เราเลยยิ้มได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ